Hi สวัสดีสวีดัตนะคะทุกคน วันนี้ก็มาตามที่บอกกันแล้วนะคะ รอบที่แล้วไปจีนใช่ไหมประเทศแรก ก็คือสายมูทั้งทริปเลย เป็นทริปจีนแบบทริปสายมูโดยเฉพาะ แต่ว่ามารอบที่สอง เราไปฟิลิปปินส์ค่ะทุกคนแบบไปฟิลิปปินส์รอบเนี้ย คือทุกคนรู้ปะตอนที่แก้มไปฟิลิปปินส์ flight เนี้ย เป็น flight กระทันหันมากอะแก้มรู้ตัวก่อนตัวเองจะบินแค่10 ชั่วโมงอะว่าจะต้องไปฟิลิปปินส์แล้วอะไรเงี้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่ชอบอะปกติเราจะรู้ว่าเราจะไปไหนแล้วเราก็จะ plan ก่อนใช่ไหม แต่ฟิลิปปินส์รอบนี้คือแบบ ปุบปับฉุกละหุกทุกอย่างแบบ งงมากอะทุกอย่างแบบ ต้องเดี๋ยวนั้นอะรู้ตัวอีกทีคือตอนเช้าของวันนั้น แล้วก็ นอนคืนนั้นแล้วก็ตื่นมาก็คือต้องบินแล้วนะคะ ก็คือมีเวลาแค่นั้นที่ให้เตรียมตัวว่า ต้องทำอะไรบ้างเราไปฟิลิปปินส์3 วันนะคะ เหมือนเดิมเลยเหมือนกับตอนที่ไปจีนเลย แต่ฟิลิปปินส์รอบเนี้ยเป็นทริปที่เราไม่ได้ไปกับทัวร์เราไปเอง ทุกอย่างก็คือจะตามใจเราเลยหาเอง search เอง รอบนี้เป็นรอบที่แก้มไม่ได้ไปกับทัวร์ใช่ปะเลยทำให้รู้สึกเลยอะว่าการมีทัวร์มันดีมาก ถึงจะเหนื่อยแต่มีทัวร์ก็ดีกว่าจริงๆ ไปเที่ยวเองแล้วมันรู้สึกแบบมันสบายนะทุกคนไม่มีเวลามาจำกัดไม่มีอะไรเลย แต่พอไปถึงตรงนู้นอะเน็ตก็ไม่แรงแล้ว search หาสถานที่บางอย่างอะเราจะดูในแอปต่อๆใช่ไหม ว่าแบบว่าที่เที่ยวใน เราอยู่จากอำเภอเราอยู่รัฐไหนเราก็จะ search ไปว่าที่เที่ยวในตืดๆอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาให้ แต่มันต้องใช้เน็ตเยอะ get feel ยัง แล้วคือเน็ตตอนไปเมืองนอกอะยิ่งห่วยทุกคนแก้มน้อยมาก แต่ยังดีที่ว่าเราอะยังได้ไปเที่ยวเพราะว่า search ปุ๊บก็ไป search ปุ๊บก็ไปอะ get feel ปะตื่นกี่โมงก็คือไปตอนนั้นอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปตอนนั้นไม่ต้องมาแบบ เร่งรีบตั้งนาฬิกาปลุกเหมือนตอนที่อยู่กับทัวร์เพราะอยู่กับทัวร์คือตี 5ตื่นแล้วอย่างเงี้ยอาบน้ำแต่งตัว3 วันตี 5 3 วันอะทุกคนกลับมานี่แบบ หลับแบบสุดยอดอะรอบนี้ก็เลยเป็นทริปแบบว่าสบายๆนะคะ แต่ก็ยังดีที่ได้เที่ยวอะ แต่เสียดายอะถ้าฟิลิปปินส์มีทัวร์จะดีมาก แต่บริษัทเนี้ย ที่แก้มไปทัวร์กับจีนมา ไม่มีของฟิลิปปินส์นะคะ จะมี อย่างแบบเป็นทัวร์ประเทศอื่นอะแต่ของฟิลิปปินส์ไม่มี แปลกมาก เราจองในแอปแอปหนึ่งนะคะ จะเป็นของสายการบินซาบูแปซิฟิกไหม มันอ่านว่าซาบูไหมแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอ search ชื่อก่อน ออกเสียงไม่ถูกอะมันต้องออกเสียงว่าซาบูปะ อ๋อเซบู ใช่ไหม
Cebu.
ซีบู Cebu Pacific นะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดขอประทานอภัยด้วยนะคะ เป็นสายการบินของฟิลิปปินส์โดยเฉพาะ ก็คือเราจองในแอปแล้วมันก็ขึ้นให้ก็เลยโอเค ที่นี่ก็ได้ แล้วทุกคน เราอะจองตั๋วที่มันถูกเข้าใจ feel ปะ มันก็เลยใช้เวลาเดินทางนานหน่อยนะคะ เราบินตอนตี 2แต่เราถึงนู่นอะตอนประมาณ 11 โมงใช่ถึงตอน 8 โมง <laughs> ไม่มีอะไรถูกสักอย่าง คือ flight เนี้ย flight Philippines อะเดินทาง 6 ชั่วโมงอะทุกคน ตอนที่แก้มไปถึงที่สนามบินแล้วอะถึง flight ที่เขาแบบว่าจะต้องไปแล้วอะมันตี 2แล้วไง แล้วร่างกายมันไม่ไหวอยู่แล้วอะถ้าเกิดจะยิงยาวขนาดนั้นอะแก้มก็เลยว่าเออจอง flight ตอนช่วงเช้านี่แหละ ตอนช่วงแบบว่า หลังเที่ยงคืนไปนี่แหละ เราจะได้ไปหลับเอาบนเครื่องนะคะ ก็คือตื่นมาถึงที่ฟิลิปปินส์ปุ๊บก็คือพร้อมเที่ยววันนั้นเลย อาบน้ำอะไรเงี้ย ก็คือให้พร้อมตอนนั้นเลย โอเค เราบินสายการบินนี้ของ Philippines ค่าตั๋วจำไม่ได้ <laughs> เลยรอบที่แล้วไปจีนก็จำอะไรไม่ได้ ราคาเท่าไหร่ยังไง แต่จะจำได้แบบว่าถ้าน้ำแพงน้ำขวดเท่าไหร่อย่างเงี้ยจำได้ แต่ให้มาตีราคาว่าเบ็ดเสร็จไปมาแล้ว วันนี้หมดกี่บาทกี่บาท <laughs> เดี๋ยวรอบหน้านะคะ รอบหน้าจะแบบว่าจดไว้ว่าอันนี้จ่ายไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่รอบนี้ยัง เราก็อย่างเช่นเคยค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพื่อทำ YouTube มา เพราะเราไม่คิดว่าเราจะทำ YouTube แล้วเหมือนเดิม อันนี้เราไปตอนพฤษภานะคะ 11 พฤษภา เราไปตั้งแต่ตอนนั้น ก็เราใช้ซิมเหมือนเดิมค่ะ เราใช้ซิมของ AIS นะคะ รอบนี้ เหมือนรอบแรกก็ AIS นะ ถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหมวะ ใช่ รอบแรกก็ AIS แล้ว ทุกคน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แก้มเดินทางด้วยตัวเองใช่ไหม ก็เลยรู้ว่ามันต้องมีแอปแอปหนึ่ง
เพื่อเราอ่ะจะต้องมากรอกข้อมูลของเราให้ครบทั้งหมดว่า เรามาจากที่ไหนพาสปอร์ตเรามีอายุเท่าไหร่แล้ว เรามาอยู่กี่วัน เราเข้ามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เราออกไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะมันจะมีแอปให้กรอกนะคะ เป็นแอปของประเทศเขาเลยใช่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วเราจะต้องโชว์เนี้ยให้เขาดูอ่ะแล้วมันก็จะมีรูปหน้าแก้มใช่ไหมบางที่ก็จะให้เราเอารูปไปใส่ ในตรวจคนเข้าเมืองได้ในใบที่เขาต้องให้เราสแกนอ่ะแต่ว่าของ Philippines อ่ะต้องถ่ายสด แล้วแกมาถ่ายที่ สนามบินของที่ไทย คือลงทะเบียนให้มันเรียบร้อยก่อนอะ แล้วพอถ่ายค่ะ <laughs> ทุกคนก็น่ารักมากเลยแล้วคือ
เราไปลงทะเบียนตรงนู้นก็ได้ แต่ก็จะเสียเวลาเรา ในระดับหนึ่งเลยอ่ะ อันนี้เตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็เรื่องแลกเงินด้วย จะไปแลกเงินที่นู่นก็ได้ แต่ว่าเขาก็จะหักเยอะหน่อย แต่ถ้าเราแลกเงินมาจากที่ไทยแล้วอ่ะเราก็จะได้ค่าเงินเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่ได้เยอะมากแต่นิดนึง แล้วใช่ค่ะ รอบนี้ เราก็พักกันที่
แก้มพักที่โรงแรม Red Planet Hotel Makati ค่ะ อันนี้แก้มจะพักที่มากิตะ แต่พอไปเที่ยวอะแก้มจะเที่ยวทั้งมากิตะแล้วก็ Manila เลย
ก็จะห่างกันประมาณ 30-40 นาทีประมาณนี้
ตอนนี้เราก็ขึ้นไปบนห้องนู่นนี่นั่นเก็บของให้เรียบร้อยแล้วก็เราก็จะลงมากินข้าวข้างล่างนะคะ เพราะว่าแก้มยังไม่ได้หาอะไรไว้เลย แก้มก็เลยว่าเอองั้นกินข้าวก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยไปหาว่าจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงอะไรยังไง
บางที่อะอยากไปมากเลยทุกคนแต่ว่ามันอยู่ห่างกันตั้งเกือบ50 นาทีแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันเสียเวลาถ้าต้องไปตรงนู้นแล้วกลับมาอีกอะมันชั่วโมงกว่าเลยอะทุกคนมันกินเวลานะคะ ที่แรกที่เราจะไปก็คือ เราจะไปห้างค่ะแล้วห้างเนี้ยมันห่างจากที่พักอะไม่กี่นาที ห้างนี้ชื่ออะไรนะ ห้างนี้จะชื่อว่า Century City Mall นะคะ ทุกคนมันเท่มากมันเป็นห้องไอเนี่ย มันเป็นให้เล่นแบบห้องปริศนาทุกคน
เราตอนที่แก้มเล่นอ่ะอันเนี้ยเป็นเล่นเกี่ยวกับผีนะคะ ก็คือ เราอ่ะจะต้องไปหา มันจะมี keyword ในเกมอ่ะมันจะมี keyword มาให้ว่า ก็คือจะมี กุญแจให้แต่เขาก็จะซ่อนกุญแจไว้แล้วก็จะมีปริศนาให้อย่างนาฬิกาตั้งอยู่เฉยๆแล้วบางทีตู้ก็มีอะไรเขียนไว้อะไรเงี้ยให้เราไขปริศนาทุกคนอันเนี้ยสนุกมาก
กว่าจะกินข้าวเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จก็บ่ายแล้วอะทุกคน แล้วไหนกว่าเราจะออกจากมออีก เดินกว่าจะเดินถึงอะไรเงี้ย แล้วมันบ่ายกว่าบ่ายแก่แล้วอะแล้วทีเนี้ยแก้มก็เลยว่าเอออยากไป แถวนั้นมันมีสวนสัตว์ ก็เลยว่าเอาไปดูสวนสัตว์หน่อยก็ได้มั้งอะไรเงี้ย ก็เลยไปกันที่ Manila Ocean Park นะคะ แต่พอเราไปถึงอะ คืออีกครึ่งชั่วโมงเขาจะปิดแล้ว เขาก็เลยไม่ขายตั๋วให้เรา เพราะว่าเขาบอกว่าเราอะไม่สามารถ ไปให้ได้ทุกที่แล้วให้ทันภายใน 30 นาทีอะเขารีบเคลียร์คนออกก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไร รอบนี้ถือก็มาให้รู้แล้วกันว่าเออมาที่นี่นะอะไรเงี้ย ก็เลยว่า <laughs> ก็เลยเปลี่ยนไปที่ห้างอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้อยู่ใน Manila เลยทุกคนไกลอยู่พอสมควร แต่ก็ความมานะที่จะเที่ยวอะ <laughs> ก็เลยไปที่นั่น มันชื่อห้างอะไรจำไม่ได้อะแต่ว่าทุกคนลอง search ดูนะ ถ้าใครอยากไป เดี๋ยวจะลองขึ้นข้อมูลไว้ให้
มันจะชื่อว่า Space and Time จะเป็น feel เหมือนแบบเป็นที่เล่นเกมโดยเฉพาะเลยอะทุกคน ชั้นนั้นทั้งชั้นอะจะมีเกมแบบเกมตู้เกมยิงซอมบี้เกมอะไรอย่างเงี้ยแบบเกมแบบเกมจ๋าๆอะทุกคน แล้วมันจะมีแบบให้เราไปถ่ายในโดม จะมีดวงเขาเรียกอะไรอะ จักรวาลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบสนุกที่เนี่ยสนุกมากใครที่แบบว่า ชอบเกี่ยวกับ Space อวกาศนู่นนี่นั่นอันเนี้ยแนะนำสุดๆ
พอตกเย็นๆมืดๆเราก็จะไปกันที่ หาของกินค่ะ คือมันอยู่แถวๆที่พักอยู่แล้วนะคะ อันเนี้ย คือตอนที่เราไปเล่นไอสเปซอะไรนั่นอะมันอยู่ใน Manila ใช่ไหม แล้วเราก็กลับมาที่ห้องที่มากาติ แล้วตรงมากาติมันจะมี Filling Station Bar Cafe นะคะ จะเป็น feel แบบว่า
feel เอลวิสอะทุกคน ทุกคนต้องชอบร้านนี้แน่ๆเลยอะใครที่เกิดทันยุคแบบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยร้านเนี้ยเหมาะมากๆ มันทำให้การนั่งกินข้าวอะน่ากินขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยอะทุกคนอันเนี้ยแล้วแก้มได้ลองกินอาหารบ้านเขาจะเป็นแบบ feel เหมือนเอาวุ้นเส้น มีคนอยากแจม มีคนอยากแจมด้วย feel เหมือนเอาวุ้นเส้นอะมาใส่แล้วก็เอาน้ำเขาราด ก็จะเป็น feel แบบอาหารบ้านเขานะคะรสชาติแปลกๆอะทุกคนมันหวานก็ไม่หวานมันจะเผ็ดก็ไม่เผ็ดมันไม่มีรสอะไรที่แบบชัดเจนอะทุกคนมันแบบรสงงๆอะรสชาติงงๆอะแต่เราเข้าใจนะคะว่าไปประเทศอื่นแล้วแบบเราเปิดใจให้กับอาหารประเทศทุกประเทศอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ติดเรื่องอาหารก็คือกินให้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็คือแบบเออโอเคอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือร้านเนี้ยมันสวยมากทุกคนมีรูปมาให้ดูด้วยแบบมันว้าวตาไปหมดอะแบบ มันเท่มากเลยอะแบบ เฮ้ยชอบร้านนี้ร้านนี้คือชอบมากๆมีพวกStar Wars มี เท่าที่จำได้นะมี Star Wars มี การ์ตูนเรื่องหนึ่งอะยุค 90 ที่คล้ายๆมาริมอนโรอะจะเป็นผู้หญิงหัวฟูๆขาวๆชอบใส่ปากแดงๆมีแฝงเนี้ยเขาชื่ออะไรจำไม่ได้ แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับ Star Wars พูดไปแล้วเนาะแล้วก็Pink Panther แล้วก็ เยอะอะทุกคน แต่เป็นแบบการ์ตูนเก่าๆทั้งนั้นเลย อันเนี้ยสนุก มีสายถ่ายรูปอะที่เนี่ยห้ามพลาดมากๆ
เรากินข้าวนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ คืนนั้นเราจะยังไม่ไปไหนเราจะยังไม่ออกเที่ยวนะคะ ก็คือนอนก่อนเพราะเราอะเพลีย คือพลังหมดมากๆทุกคนใช้แบบเต็มกราฟแบบวันนั้นอะพลัง
พอเรานอนตื่นมาวันนี้เป็นไงดูใส่ชุดดิ เป็นแบบ เป็นชุดที่แบบไม่น่าอยู่ต่างประเทศเราใส่อะมันไม่เหมาะมากๆทุกคนแกเป็นคนแบบไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ แบบว่าพอเดินพออะไรเงี้ยมันดูเป็นผู้ชายมันดูเป็นนักเลงไปหมดอะแต่พอใส่ชุดกระโปรงเงี้ยมันทำให้เราต้องเดินระวัง มันต้องทำให้เราเดินแบบค่อย ๆ แบบเดินแล้วเอามือคอยปิดก้นตลอดเวลาบางทีก็ต้องดึงเสื้อลงมาเพื่อแบบกลัวมันจะเหินขึ้นไปเยอะเกินแล้วเห็นก้นเพราะแกเป็นคนสูงไงเอองงมาก
อันนี้อีกวันหนึ่งเราก็เดินเหมือนกันนะคะ เดินไปที่มอเดิมที่เราไป เราจะไปหาข้าวเช้ากินนะคะ วันนี้เราจะได้กินเป็น breakfast แบบว่า
เป็นพาสต้านะคะจำชื่ออันนี้ไม่ได้แต่ว่ารสชาติอะดี ทุกคนอันเนี้ยแก้มกินหมดเลยอะ
ให้ทำมามอทำไม เราจะไปเล่นเกมนั้นอีกค่ะ เราจะไปเล่นห้อง Mystery กันอีกนะคะ เพราะว่ามันสนุกมากทุกคนก็ติดใจมาก เราจองห้อง Mystery ไปแล้ว แต่ห้องเนี้ยมันเกี่ยวกับ UFO ทุกคน อันนี้แก้มว้าวมาก แก้มมีคลิปมาให้ดูด้วย
เป็น UFO แล้วเขาทำเป็น feel แบบเหมือน A Little Alien ให้ด้วยนะ โคตรเท่เจ๋งมากๆอันเนี้ย คือมันจะเป็นแบบว่าให้เราตามหาว่าทำไมเรา ยานอะเราไม่รู้รหัสเราจะเข้ายานต้องเข้ายังไง แล้วเราจะต้องไขปริศนาในห้องเพื่อ เอาตัวแคปซูลออกมาให้แบบว่าให้ยานเราอะมีพลังอีกรอบนึงแล้วเราอะจะหนีเราจะบินกลับโลกได้แล้วมันเนี่ยโคตรเท่ทุกคนอันเนี้ยแก้ม joy มากๆ
เสร็จแล้วเราก็กลับห้อง พอกลับห้องเสร็จเราก็นอนนะคะ เพราะว่าคืนนี้เราจะออกกลางคืนกัน หมายถึงว่าจะไปเที่ยวกลางคืน ก็เลยต้องเก็บแรงเอาไว้นิดนึงนะคะ พอเรานอนตื่นมาปุ๊บเราก็จะไปร้านร้านหนึ่ง มันให้ feel คล้ายๆกับเราอะ ทุกคน get feel เราปะ
แต่ร้านนี้จะเป็นร้านเราเลยแบบมาดูดชีชามาอะไร joy ๆนะคะ แต่เหล้าที่เนี่ยแรงมากแล้วเพลงอะมันมาก เพลงคือแบบ ฮิปฮอป R&B ทุกอย่างคือ vibe ดีมากทุกคนที่เนี่ย ถ้าแก้มมา Philippines อีกแก้มก็จะมาย้ำที่ร้านนี้อีกนะคะ เป็นร้านที่ดีมากๆ ไม่แน่ใจว่า คือมัน popular ไหมในเน็ตอะแต่ว่า สำหรับส่วนตัวร้านเนี้ยมีคนแนะนำมาแล้วแบบมันถือว่าเป็นร้านที่ดีร้านหนึ่งเลย หมดเงินไป 6,000 เปโซนะคะ ก็อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ คือแบบเห็นปะมันเป็นโซนที่เที่ยวอะแต่ว่าอันนี้อยู่ในมากิตะนะคะ
ไม่ทำไมเรียกว่ามากิตะ อันนี้คืออยู่ในโซนของ Makati นะคะ ทำไมเอามากิตะมาจากไหนวะ <laughs> งงมากไปจำชื่อนี้มาจากไหนไม่รู้ โอเค เราก็จะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ คือข้าวได้กินแล้ว แล้วก็ชิชาได้ดูดแล้ว เราก็จะไปนั่งกินแบบว่าเอา feel นะคะ ร้านนี้จะเป็นชื่อร้านว่าร้าน Secret Club ของมากาตินะคะ อันนี้ก็คือแบบ Secret Club จริงๆอะ search ใน Google ไม่ขึ้นนะทุกคน เดินดุ่มๆ แล้วก็ไปเจอร้านนี้จะเป็นร้านแบบว่า ข้างบนเขาจะเป็นร้านแบบ ทั่วไปเหมือนเป็นคล้ายๆที่ถ่ายรูปอะทุกคนมันเป็นตึกเยอะๆอะแล้วก็มีคนอะนั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูสองคนก็เลยว่านั่งเฝ้าอะไรวะก็เลยลองไปดูนะคะ ก็กลายเป็นว่าเป็น Secret Club นั่นเอง ก็เลย กินแค่ ซื้อแค่ดื่มเดียว แล้วก็แบบเดินดูนั่นดูนี่ดูแค่ vibe นะคะ แล้วก็ออกมาเลยแค่นั้น เสร็จก็หมดแล้วค่ะคืนนั้น แล้วเราก็ไปนอนนะคะ พักผ่อนเพื่อเช้าวันพรุ่งนี้เราจะไปเฉิดฉายต่อเป็นวันสุดท้ายค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะกลับกันแล้ว น้อยมากแต่ดีอะโชคดีมากๆที่เรากลับตอนช่วงประมาณ4 ทุ่มนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่แก้มแบบพูดกับตัวเองตลอดว่าไปไหนก็ตาม breakfast ต้องมีห้ามขาด ไม่ว่าจะเป็น breakfast ที่มากับ room service ที่เราต้องสั่งเองหรือเป็น breakfast ที่แบบว่าก่อนเราจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามอะต้องมีอะทุกคน เราก็ไปได้ breakfast เป็น
Breakfast ของ Filipino นะคะ จะเป็น feel เหมือนแบบคล้ายๆข้าวหมกไก่ของไทยอะแล้วก็มีเป็นไก่เคบับแล้วก็มี หอม เขาเรียกอะไรออลิงทำเหมือนเป็นกิมจิอะทุกคน อันนี้อร่อยมาก มันอร่อยตรงไหนรู้ปะมันอร่อยตรงมีอีตัวออลิงที่เป็นคล้ายๆกิมจิมันเอามาตัดความเลี่ยนได้หมดจดมากๆอะอันนี้แนะนำมาก ใครรู้ช่วยเม้นบอกทีนะคะว่าอาหารเนี้ยคือชื่ออะไร เราก็มีมัทฉะมาอีกแก้วหนึ่งนะคะ อันนี้
ร้านอาหารเนี้ยจำชื่อร้านอาหารไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปไปด้วย แต่ว่ารู้แค่ว่าโซนนั้นอะเป็นโซนเหมือนพวกคนทำงานอะเดินไปเดินมาทุกคน แล้วตอนนั้นอะ ถึงจะบอกว่า breakfast ก็จริงนะคะ แต่ว่า10 โมงแล้วทุกคน <laughs> เสร็จปุ๊บ เราพลาดอะไรไปของวันแรกคะ The Ocean นะคะ เราก็เลยจะไปกันที่ Ocean ค่ะ
Manila Ocean Park ก็คือ นั่นแหละอย่างที่เล่าไป เพราะว่าวันแรกอะ่ะมันหมดก่อนเวลาไม่เหลือก็เลย อันนี้ก็คือไปเดินเล่นนะคะ ก็จะมีบรรยากาศมาให้ดูแบบว่า เดินดูนู่นดูนี่ดูนั่นมีงูอะตัวใหญ่มากทุกคนเจอทั้งงูแบบงูหลาม แล้วก็มีเป็นงูอีกแบบหนึ่งอะสีเขียวๆอะเท่มากลายเขาสวยมาก แล้วก็มีตุ๊กแกหางอ้วนด้วยนะคะปลากระบงปลากระเบนมีจระเข้ยักษ์ด้วยทุกคน แต่จระเข้ยักษ์อะไม่แน่ใจว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า แต่ว่าให้ feel แบบเขาไม่ขยับอะ เราก็เลยเป็น feel แบบเอ๊ะ จริงไหมอะแต่อย่าลืมว่าพูดในหลักของวิทยาศาสตร์อะคือเขาเป็นสัตว์ใหญ่ใช่ไหมแบบ ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะรู้สึกว่าเดี๋ยวอ่านก่อนเขาอะไม่ขยับตัวเลยเว้ยแล้วพอเขาขยับตัว มันทำให้เขาเสียพลังงานด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะแบบว่าคนที่เลี้ยงดูสัตว์เนี้ยให้อาหารน้อยอะ แล้วพอเขาแบบพอกินน้อยเขาก็เลยขยับตัวน้อยไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าหรืออยู่ในช่วงจำศีลอันนี้ก็ไม่แน่ใจมันเหมือนของปลอมมากเลยทุกคนมันไม่เหมือนของจริงเลยอะ
พอเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมา กินข้าวที่ข้างล่างคอนโดค่ะ คือเรากลัวจะไม่ทันเครื่องนะคะ ก็คือมันแค่ยังอยู่ในแค่ช่วงตอนเย็นแหละ แต่ว่า ประมาณตอนไปกินข้าวประมาณ5 โมง6 โมงได้ประมาณเนี้ย แล้วไหนจะ check out อีก ไหนจะเรียกรถไปairport อีกนะคะ ก็เลยเป็น feel ว่า โอเคหาอะไรกินง่ายๆ เอาแล้วกัน แล้วเผื่อแบบว่า take a poop like pooping ด้วย เผื่อจะแบบเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่ากินข้าวข้างล่างดีกว่า แล้วก็ขึ้นไปเก็บของข้างบน แล้วเผื่ออาบน้ำเข้าห้องน้ำจะได้แบบเรียบร้อยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องไปไปมาๆก็นั่นแหละค่ะ กับ 3 วันในฟิลิปปินส์ของแก้ม เหมือนเอาชีวิตที่อยู่ที่ไทยอะไปใช้ที่ฟิลิปปินส์อะทุกคนทริปฟิลิปปินส์ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เอาไว้ รอบหน้า เอาไว้รอบหน้าอีกแล้ว รอบหน้าจะเป็น กัมพูชาทุกคน เราไปกัมพูชามา ดีนะที่ไปกัมพูชาก่อนที่จะมีสงครามอะไม่งั้นคือแบบติดอยู่นู่นแน่เลยอะ แค่คิดก็ไอ้นี่แล้วอะฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแก้ม Nicha ด้วยนะคะ ฉันเหนื่อย ฉันหายใจไม่ทัน กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอแค่คนละไลค์เท่านั้น วันนี้ไปแล้ว พูดคุยกันได้ใต้เมนต์นะคะ บาย